ดีครับผมกรร้าน Knเจลบัสเตอร์นะครับวันนี้ก็มารีวิวพร้อมส่งงานนะครับนะเจ้าPDX นะครับนะแต่ว่าใน หน้ากล่องเขาจะเขียน PDX นะแต่ว่าตัวโมเดลอ่ะเขาจะmarking ไว้ที่ MDX นะครับนะ ตัวนี้ลงบอร์ดนะครับนะตอนแรกใช้บอร์ดเป็น ARP9 ครับสรุปแล้วมันไม่ work ครับนะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นบอร์ด GT30 นะฮะ อันนี้ทางร้านก็ลูกค้าเขาก็ส่ง kit มาอัปเกรดพร้อมกับเจ้าตัวนี้แหละทีนี้ทำไปทำมาก็ ทำตัวนี้ด้วยเลยแต่งบจำกัดครับผมก็ ลงบอร์ดตัวเดียว แต่ไส้ในเดิมเนี่ยชุดเดิมหมดสปริงทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะ เจ้าตัวนี้เดิมๆมันจะอยู่ประมาณ200 220นะครับนะคือ ทุกตัวนะครับนะไปวัดดูได้เลยนะครับเดิมๆจะไม่แรงมากครับยิงประมาณ200ถึง220นะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมีแค่บอร์ดตัวเดียวเลยแล้วก็ล่างก็ส่งมาแค่นี้ครับนะ ลูกค้าส่วนใหญ่เขาเวลาส่งมาแต่งบางเจ้าเขาก็ส่งมาลงบอร์ดส่งอะไรเขาก็ส่งมาแค่นี้ก็มีครับนะ ก็ให้ผมติดตั้งให้ โอเค เดี๋ยวโหมดเราก็มาดูโหมดก่อนนะครับโหมดก็จะมีนี่นะครับ safe semi แล้วไกนี่ก็ไม่ต้องไปแตะแรงนะครับนะเราแตะเบาๆพอแค่ปลายนิ้วสัมผัสครับ นุ่มครับไม่ต้องกดแบบเกร็งแรงนะกดแบบ อย่างเงี้ยเบาๆพอครับนะแล้วก็ full auto เดี๋ยวนะครับ โอเคเมื่อกี้มันต้องดันให้สุดนะ โอเค เวลาเปลี่ยนจะมีเสียงบอร์ดนะครับนะแล้วดูความกระชับนะครับ สูตร บอร์ดตัวเดียวไส้ในเดิมครับสปริงเดิมแต่ว่า ผมปรับแต่งใหม่นะคือใช้ของเดิมแต่มีการ ปรับตามสูตรผมเล็กน้อยเนาะอย่างเช่นพวก O-ring อะไรต่างๆนานาเนาะปรับให้มันได้ ของมันเนาะทำให้มันยิงดีขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็นิ่งที่สุดตัวนี้ก็มีระบบ blowback นะแต่ลูกค้าให้ตัด blowback ออกนะครับนะเพราะว่ามันเสียงดังแต่ยังคงค้างโบไว้นะครับตบโบคืน ส่วนแบตเตอรี่นี้เป็นของที่ร้านนะครับนะ บอร์ดตัวเดียวนี้ไม่ได้รวมแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เป็นของที่ร้านนะครับนะโอเคแบต 11.1 นะครับ ประมาณนี้เลย ก็วิธีเล่นโหมดนะครับ กด semi ค้างนะฮะ พอได้ยินเสียงตืดหนึ่งปล่อยครับ อันนี้จะเป็น double กดค้างอีกหนึ่งทีครับ อันนี้จะเป็นชุดละ3นัดครับ กดค้างอีกหนึ่งทีครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดละ4นัดครับ กดค้างอีกหนึ่งทีครับ ทีนี้ก็เป็น semi แล้วฮะกลับมาเป็น semi เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับวัสดุก็เป็น ไนลอนนะครับนะ อัตราส่วน1:1นะครับ อันนี้ก็มีระบบเรียกกระสุนเองเวลาใส่แม็กแล้วก็ยิงดู ไม่มี hop-up นะครับนะเพราะลูกค้าเขามี hop-up อยู่แล้วอย่าเขาไปถอดใส่เอา อันเนี้ยถ้ายิงอย่างเงี้ยคือใส่ hop แล้วยิงแม่นแน่นอนครับ คมๆอ่ะเดี๋ยวมาดู FPS กันของเดิมอยู่ที่ประมาณ200ถึง220นะครับนะ237 221 240 220นะครับ22 214นะครับ221 222นะครับ245 246 241 239 213นะฮะ232นะครับ218 238ก็กระโดดขึ้นมาถึง24อยู่นะครับนะ ก็สำหรับของเดิมๆหมดเนาะลงแค่บอร์ดก็ประมาณนี้เลย มาถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ มันยิงแม่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวลองยิงเป้าดูนะครับนะ อันนี้แมกกาซีนผมนะครับนะ ถ้าได้ hop มันจะตรงกว่านี้หน่อยนะครับมันนี้มันยังแบบมันรู้สึกว่ายังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ต่อไปก็เป็น full auto นะครับนะเดี๋ยวผมจะ full auto ใส่ทั้งเป้าทั้งกล่องนะครับนะ พอเสียงบอร์ดทำงานตืดแสดงว่าเราเปลี่ยนโหมดแล้ว โอเคหมดครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ส่วนใครที่สนใจอยากได้ feel นี้ <laughs> ไส้ในเดิมลงบอร์ดมอเตอร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะ ก็ทักมาคุยกันได้ครับนะ ก็จะได้ความแรงมากกว่าปืนนิดเดียวครับไม่เยอะหรอกครับนะมันเพราะว่ามันของเดิมหมดเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จะแต่ว่าที่แน่ๆสำคัญถ้าไปใส่ hop ก็คือยิงแม่นกว่าปืน ที่ไม่มีบอร์ดแน่นอนครับอันนี้ confirm แน่นอนอ่ะใครสนใจก็เพจ Kn เจบัสเตอร์นะครับแล้วก็ไลน์ข้างล่างนะครับนะก็ติดต่อมาคุยกันได้ครับงานซ่อมงาน จำหน่ายงานซ่อมแล้วก็ปรับแต่งนะครับนะก็ร้าน KN ก็ถ้าอย่างเป็นบอร์ดก็มี ประกันให้อยู่นะครับนะ เพราะว่าพวกบอร์ดเนี่ย มันมีช็อตมีเสียครับนะ ก็มีลูกค้าได้ของไปวันแรกบอร์ดไหม้ไอ้บอร์ดช็อตก็บอร์ดค้างยิงเองอะไรเงี้ยผมก็เปลี่ยนให้ฟรีนะ วันแรกเลยนะ <laughs> ก็ต้องดูบางทีเราเล่นเราก็ต้องดูแลด้วยครับนะแต่อันนั้นคือบอร์ดไม่ดีจริงๆครับนะผมก็เคลมให้เขาฟรีๆเลยไม่ได้เสียค่าแรงอะไรเลยนะครับนะ โอเคครับก็วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับนะก็ชอบก็กดติดตามผมด้วยนะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับ